สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะ วันนี้วันที่หนึ่งเมษายนนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเริ่มต้นเดือนเมษาแล้วหน้าร้อนแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยยิ่งโควิดระบาดแล้วเนี่ยต้องยิ่งดูแลตัวเองดีๆ ดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ พักผ่อนให้มากๆ แล้วก็ถ้าออกไปไหนก็ให้ใส่แมสปิดปากปิดจมูกด้วย เพราะว่าสุขภาพร่างกายของคนเราสำคัญค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ เศรษฐกิจดาวๆแบบเนี้ยต้องยิ่งดูแลตัวเอง ยิ่งเจ็บยิ่งป่วยไปโรงพยาบาลเราไปเพิ่มภาระให้คุณหมอ ฉะนั้นคุณต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามทางช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ทางนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะดูทาง YouTube ไอ จี Facebook ก็ถ้ามีโอกาสเข้ามาฝากกดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ใน YouTube ด้วย เพราะว่า YouTube เราจะอัพทุกวันจริงๆค่ะ แล้วก็ถ้าใครถูกใจก็กดคลิปนี้นะคะ ส่งต่อๆกันแบ่งปันกันไป จะได้เฮงๆ จะได้รวยๆด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะกดติดตามด้วย และส่วนถ้าใครสนใจจะจองคิวดูดวงกับหมอแก้วแม่นชัวร์คนนี้ ยินดีนะคะ กดโทรมาได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า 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 หนึ่ง สอง ย้ำนะคะ ศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า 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 หนึ่ง สอง เบอร์ตามรายละเอียดตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็มี ไลน์ แอดด้วยนะคะ ก็ตามกันได้เลยเนาะ แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าใครจะซื้อหวยเนี่ย แก้วพูดเสมอนะคะ การซื้อหวยให้ซื้อแบบพอประมาณ อย่าโลภ ซื้อแบบ โอเค อย่าซื้อเยอะ ซื้อแบบว่าเรามีทุนทรัพย์เท่าไหร่เราซื้อแล้วเราถ้าเกิดไม่ถูกเราไม่เดือดร้อนนะคะ แก้วจะพูดเสมอว่าการซื้อหวยต้องมีสติเนาะแล้วก็ถ้าใครที่ดูคลิปนี้ชอบก็อย่าลืมกดแบ่งปันนะคะ แล้วเมื่อเช้าไปทำบุญมาใส่บาตรมาเอาบุญมาฝากทุกคน แล้วเมื่อเช้าก็สวดมนต์นั่งสมาธิก็แผ่เมตตาให้กับทุกคน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง เราจะก้าวผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ จะได้เราจะได้มีสุขภาพแข็งแรง ก้าวผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วไม่ชอบต้องขอโทษด้วยนะคะ และบางคนที่ดูคลิปไปแล้วแล้วก็มาคอมเมนต์บอกว่าไม่ชอบไม่ถูกก็ขอโทษด้วย เพราะแก้วพูดเสมอว่าการเสี่ยงโชคเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของแต่ละคนนะคะ ก็อย่างที่แก้วพูดเสมอว่าซื้อหวยให้ซื้อแบบมีสติ การดูเนี่ยก็ย้ำเสมอว่าอย่างงมงาย เราพูดด้วยละเหตุและผล และแก้วก็พูดถึงแนวทางการซื้อของคนแต่ละวันเป็นส่วนใหญ่ วันนี้อาจจะน้ำเยอะอย่าเพิ่งโกรธนะ เพราะว่าเมื่อวานก็เห็นมีคอมเมนต์ แล้วก็ เนาะบางคนก็บอกให้แก้วอิกนอไปไม่ต้องสนใจ แต่แก้วก็อธิบายนิดนึงว่าเผื่อเขามากลับมาดูอีกแก้วก็จะพูดเสมอว่าซื้อหวยให้ซื้อมีสติ ซื้อแบบพอประมาณ เพราะว่าการดูดวงเนี่ยแก้วไม่ได้ดูเฉพาะคุณคนเดียว แก้วดูภาพรวมของ overall ว่าคนเกิดวันนี้ควรซื้อแนวอะไรเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มาพูดน้ำไปเยอะละ คงเบื่อแก้วกันแล้วละสิ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องไคลแม็กซ์ แก้วขอพูดถึงวันที่ไม่ควรซื้อก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาดูจนจบคลิป เนาะนั่นก็คือวันศุกร์วันแก้วเลยอะ่ะเพราะว่ามันได้ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบไพ่วันนี้ก็คือจะมีอารมณ์เสียอารมณ์หงุดหงิดง่ายแล้วมีปัญหานู่นนี่นั่นทำให้รู้สึกเซ็งก็พยายามเฉยๆยิ้มสู้นางเอกพระเอกกันไปนะคะแล้วก็อย่าคิดมากแล้วถ้าถามว่าจะซื้อเลขอะไรแก้วแนะนำว่าให้ย้อนกลับไปซื้อเลขที่ เกิดเกี่ยวกับเหตุการณ์แย่ๆหรืออุบัติเหตุย้ำนะคะคนวันศุกร์ถ้าอยากจะซื้อให้ซื้อเลขที่แย่ๆหรืออุบัติเหตุอย่างแก้วแก้วจำได้เลยวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนปีที่แล้วแก้วมีอุบัติเหตุแก้วก็จะซื้อเลขที่แย่ๆประมาณนี้อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะสำหรับคนวันศุกร์ซื้อเลขที่แย่ๆแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีได้ค่ะ มาต่อกันที่วันแย่ๆอีกหนึ่งวันนะคะนั่นก็คือวันพุธนี่ได้ไพ่เมขลาการามาสูหมายถึงการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหามีปากเสียงที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นใครที่ได้ไพ่ใบนี้ต้องดูแลตัวเองดีๆอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากอย่าคิดลบนะคะวันนี้ก็จะมันเหมือนเราอยู่เฉยๆก็มีคนมาหาเรื่องฉะนั้นระวังปากระวังคำพูดตัวเองไว้ทุกอย่างจะได้ผ่านไปได้ด้วยดีสู้ๆสู้ๆเป็นกำลังใจให้แล้วถ้าถามถึงว่าเลขที่จะซื้อซื้ออะไรซื้อแนวเดียวกับวันศุกร์เลยค่ะซื้อเลขเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือวันที่ไม่ดีหรือเหตุการณ์หรือตัวเอตัวเลขที่ไม่ดีจะได้กลับร้ายกลายเป็นดีเฮงๆนะแล้วถ้าถูกหวยเนี่ยแก้วบอกเลยนะให้เติมน้ำมันตะเกียงด้วยสำหรับคนวันพุธในวันนี้อืม มาต่อกันที่วันอื่นๆที่เริ่มเป็นอยู่ในเกณฑ์ที่ มีโชคกลางๆนะคะกลางๆเมื่อกี้จบไปแล้ววันอังคารเอ้ยวันพุธกับวันศุกร์ คนที่มีโชคกลางๆคือวันอาทิตย์นี่ได้ไพ่เทพอังคารช่วงนี้นะคะอยู่ในเกณฑ์ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะใครที่มีการทำงานมีงานก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต้องฝ่าฟันอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกเบื่อก็สู้ๆแล้วก็ถ้าถามถึงเลขที่จะซื้อปกติไพ่ใบนี้จะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับรถเออกับยานพาหนะแต่วันนี้มันตรงกับเลขที่ต้องซื้อเกี่ยวกับการงานฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการงานอย่างเช่นรหัสพนักงานเลขที่ทำงานเอ่อโต๊ะทำงานเลขที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยบางคนจะมีการแปะที่โต๊ะเนาะให้ซื้อเกี่ยวกับการทำงานทั้งหมดหรือเบอร์มือถือในการใช้หรือเบอร์ของออฟฟิศก็ได้นะคะจะมีโชคย้ำนะคะคนวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานทั้งหมด มาต่อกันด้วยวันพฤหัส ได้ไพ่พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะแก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับที่พักห้องพักที่อยู่อาศัยเมื่อคืนนอนที่บ้านหลังไหนห้องไหนก็ซื้อเลขนั้นเลยย้ำนะคะว่าเมื่อคืนนอนที่ไหนคนวันพฤหัสซื้อเลขนั้นได้เลยจะได้เฮงๆรวยๆค่ะ มาต่อกันอีกวันนะคะนั่นก็คือวันเสาร์ได้ไพ่หนุมานเข้าหอกระนางเบญจกายไพ่ใบนี้นะคะหมายถึงซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครองก็ได้ใครมีแฟนซื้อเลขเกี่ยวกับแฟนได้เลยนะคนวันเสาร์นะคะแล้วก็ถ้าในกรณีมีแฟนมีคนรักให้ซื้อตามนั้นเลยซื้อเลขเกี่ยวกับเขาแต่ถ้าเกิดไม่มีล่ะ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่เข้าหอเนาะแก้วก็จะแนะนำว่าถ้าไม่มีแฟนให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตอนนี้คุณนอนเมื่อคืนคุณนอนที่ไหนคุณไปซื้อเลขที่นั้นได้เลยคุณจะได้เฮงคุณจะได้รวยแล้วคุณก็จะได้มีความสุขค่ะย้ำนะคะคนเกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลขคนรักคู่ครองแต่ถ้าไม่มีให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยที่เมื่อคืนคุณนอนที่ไหนซื้อเลขอันนั้นได้เลยจะได้เฮงๆนะคะที่สำคัญถูกหวยแล้วอย่าลืมแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญนะทุกๆคนเลยไม่ใช่เฉพาะวันเสาร์ทุกวันเลยถ้าถูกหวยแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณได้ไปทำบุญต่อคุณจะได้เฮงต่อนะคะมาต่อกันที่วันที่รวยเกือบที่สุดแล้วนั่นก็คือวันอังคารนะคะได้ไพ่ เทพบุตรยุติธรรมสำหรับแก้วไพ่ใบนี้แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองคนเกิดวันอังคารชอบเลขอะไรไม่ต้องคิดเยอะนะย้ำอย่าคิดเยอะเพราะคนวันอังคารชอบคิดเยอะฉะนั้นอย่าคิดอะไรเยอะๆคิดง่ายๆสบายๆแล้วคุณซื้อเลขที่คุณอยากได้ได้เลยจะได้เฮงนะคะคนวันอังคารย้ำนะซื้อเลขที่ตัวเองชอบจะได้เฮงๆค่ะ มาต่อกันที่วันสุดท้ายเป็นวันที่รวยที่สุดนะคะของวันนี้เลยเพราะว่า ได้ไพ่พระพิฆเนศทรงหนูนะคะหรือปางประธานพรสำหรับแก้ว ใบใบนี้วันนี้มันอยู่ในตำแหน่งของคนวันจันทร์คนวันจันทร์จะหยิบจะจับจะทำอะไรก็ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าใครคิดจะโยกย้ายงานเนี่ยคิดได้นะก็ลองยื่นเรซูเม่วันนี้ก็ได้จะได้เฮงและถ้าถามว่าจะซื้อเลขเกี่ยวกับอะไรให้ซื้อเลขเกี่ยวกับพศเกิดหรืออายุของคุณนะคะคนที่เกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขพศเกิดหรืออายุของตัวเอง จะได้เฮงและรวยกันต่อเพราะว่าไพ่วันจันทร์เนี่ยค่อนข้างเฮงและรวยนะจะหยิบจะจับทำอะไรก็มีเงินมีทองแหมหมอแก้วเลยอิจฉาอิจฉาคนเกิดวันจันทร์เพราะวันนี้หมอแก้วต้องงดซื้อแล้วก็ถ้าช่วงนี้รู้สึกติดขัดนะคะไม่สะดวกออกไปทำบุญที่ไหน ง่ายๆเลยค่ะสวดมนต์ก็ได้หรือจะฝากโอนมาหาหมอแก้วฝากแก้วทำบุญให้ก็ได้เช่นกันแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าคิดอะไรเยอะช่วงนี้ต้องทำตัวให้สบายๆรีแลกซ์นี่คือเคล็ดลับสำคัญในการซื้อหวยแล้วทำไมถูกคือทั้งทำใจให้ปล่อยวางสบายๆแล้วจะได้ไม่ติดขัดถ้าเราคิดลบมันเป็นพลังจักรวาลที่มันจะดึงด้านลบออกมามาหาเราฉะนั้นเราเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีคิดมันยากนะคนอื่นอาจจะบอกคุณแก้วมันยากมากเลยพี่จะทำทำได้สิเพราะเราทำได้เราต้องคิดให้ได้แล้วเราจะผ่านไปด้วยกันเนาะวันนี้ก็ขอฝาก รายละเอียดตรงนี้ไว้เท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ